สวัสดีครับใน ของใหม่ออกต้องรีวิวแน่ ไม่ใช่ชื่อรายการนะครับ นี่นะครับ d-bt08-1 แล้วก็-2 ออกมาแล้วนะครับนี่ กล่องละ150ครับ ออกมาในวันพุธที่ 28 มกราคม 69 นี่ ในคลิปนี้เรารีวิว-1จะรีวิว-1กันนะครับส่วน-2เดี๋ยวรอคลิปต่อไป มาเดี๋ยวมาดูกัน เอ้ยยังดูด้านหลังก่อนนี่ กล่องละ150เท่ากันทั้งคู่นะครับ ในกล่องนี้เขาจะบอกว่ามีการ์ด46 ใบ เป็นการ์ดเสริมนะ เป็นการ์ดเสริมนะ ต้องเอาไปเสริมกับ ชุดที่เรามีอยู่แล้วหรือว่านั่นแหละที่มีอยู่แล้ว หรือชุดอื่นๆ ถ้ายังไม่มีก็ซื้อเพิ่มเติมได้ท่านั้น ครับ มี Dragon Empire 25 ใบ แล้วก็ Cater Sanctuary ครับ สีแดงกับเหลืองนะครับ แล้วก็มีการ์ดแถมหลังกล่อง1ใบ แต่ว่าที่เรารีวิวระเบิดตั้น บางกล่องก็ได้การ์ดแถมหลังกล่อง2ใบนะครับ บางกล่องนะ บางกล่องก็ได้1ใบ บางกล่องก็ได้2ใบ แล้วแต่ดวงงงของแต่ละท่านอ่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวเราเริ่มมาที่ สีเหลือง ก่อนเลย นี่ ชอบแอบแกะมาแล้ว นี่ สวยด้วยนะครับ ดูฟอยล์หน้ากล่องกันก่อน เป็นฟอยล์แบบเรียบนะครับ แล้วก็ ลายเป็นลายแบบใหม่นะเป็นลายเม็ดทราย และสายหมอกสวยงามนะครับ นี่เป็นสายใหม่ เดี๋ยวเราให้ดู หัวหน้าเขาก่อน ตัวนี้เป็นตัวเสริม เดี๋ยวเราขอขั้นไว้ด้าน หลังตัว เริ่มแล้วกันอ่ะ นี่นะครับดูนี่กัน มิเนอว่า เรียกย่อว่ามิเนอว่านะครับ สวยงามมากน่ารักด้วยอ่ะ บอกว่าใน turn คุณ call ช่อง van ใน turn คุณถ้ามีเกรด3ที่มีสมบัติสวรรค์ในชื่อการ์ดใน soul ยิงแถวหน้าทั้งหมดจะได้รับ power 5,000 ตัวนี้ก็มีสมบัติสวรรค์นะครับนะ active ช่อง vanguard นะครับ once per turn soul blast 1ดูการ์ด1ใบบนสุดจากกองการ์ดนำไว้บนสุดหรือบนสุดของกองการ์ดหรือนำเข้า soul คุณ แล้วก็ auto vanguard once per turn เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตีนะครับ ถ้า vanguard คู่แข่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่า counter blast 1 soul blast 3ทิ้งการ์ดที่มี clan เป็นเจเนซิสเพียง clan เดียวจากบนมือคุณ1ใบนี่ เขาจะบอก clan ไว้ stand unit นี้และ drive unit นี้-1จนจบ turn นะครับ นี่ เป็น booster ได้มาอย่างละใบต่อไปเป็นแมงมดขาว แมงมดกาขาวไม่ใช่แมงมดขาวเฉยๆคาโมมิลเมื่อถูกกระทับโดย unit ที่มี clan เจเนซิสเพียง clan เดียว ดูการ์ด5ใบสุดจากกองการ์ดคุณ เลือกการ์ดไม่เกิน2ใบจากนั้นนำการ์ดเหล่านั้นเข้า soul และสับกองการ์ดแล้วก็ skill หนึ่งก็คือเมื่อการ์ดนี้ถูกส่งลง drop zone จาก soul ใน turn คุณครับถ้า van ของคุณมีมิเนว่าในชื่อการ์ด counter blast 1 call ลง rear guard ได้เลยว้าว หลายแล้วก็ต่อไป ตัวเกตหนึ่งหลายๆแม่มดกบเมลิซ่านะครับ เห็นกบไหม หิวกบมานะ เมื่อ unit นี้ถูก ride ทับโดย unit ที่มี clan เจซิสเพียง clan เดียวนะครับ ดูการ์ดห้าใบบนสุดจากกองการ์ดคุณเลือกการ์ดไม่เกิน2ใบจากในนั้นนำการ์ดเหล่านั้นเข้า soul และสับกองการ์ดแล้วก็ skill เมื่อการ์ดนี้ถูกส่งลง drop zone จาก soul คุณ ถ้า vanguard ของคุณมีมิเนว่าในชื่อการ์ด call การ์ดนี้ลง rear guard แถวหลัง ถ้า call สามารถ soul charge 1ได้ด้วย ก็ตัวเกียร์ศูนย์ตัวเริ่มวิวิดและบิด ต่อไปเป็นตัว sup นะครับ เป็นตัวหน้ากล่องฟลอย บอกว่าชื่อแองเจลิก้าเมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่นี้โจมตี ถ้า vanguard ของคุณมีมิเนว่าในชื่อการ์ด soul blast 1เลือก vanguard 1ใบ unit นั้นบวก5,000จนจบ turn จากนั้นนำ unit นี้เข้า soul แล้วก็เขาก็ชาร์จ1นะครับ ต่อไปตัวเสริมตัวเก่งเลยนะแป้งมดแอปเปิลไซเดอร์นะครับ เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ boost ถ้า vanguard คุณมีมิเนว่าในชื่อการ์ดคุณสามารถนำ unit นี้กลับขึ้นมือคุณ แล้วก็เมื่อเข้าสู่ guardian ถ้าคุณมีการ์ดเกรด3ที่มีสมบัติสวรรค์ในชื่อการ์ดอยู่ใน soul คุณ unit ได้รับ shield บวก5,000จนจบการต่อสู้นั้นนะครับ มันก็จะเป็นตัวอีกสายหนึ่งนะครับ ของกรัมเกรดบอกว่า คอนช่อง van การ persona ride ของคุณจะเพิ่มเป็น power ให้กับ unit แถวหลังคุณด้วย แล้วจะเพิ่ม power ให้กับ unit แถวหลังคุณด้วย ไม่ใช่เพิ่มเป็นผู้ผิดactive ช่อง vanguard วันบันเทิงนะครับ cost คือ counter blast 1 soul blast 1จั่วการ์ด1ใบเลือกการ์ดจากบนมือคุณ1ใบ call การ์ดใบนั้นลง rear guard ช่องกลางแถวหลังของคุณนะครับ unit นั้น power บวก10,000และสามารถโจมตีจากแถวหลังได้จนจบ turn แล้วก็ skill 1 auto vanguard เมื่อจบการต่อสู้ที่ rear guard ช่องกลางแถวหลังของคุณโจมตีนำ unit นั้นเข้า soul จั่ว1ใบ มาสองสายแล้วนะ ต่อไปก็อันนี้เป็นตัวเสริมของสาย glitter นะครับ สายที่เกียร์นั่นเอง <coughs> คอนครับกองการ์ดหรือ rear guard นะครับ ถ้า van ของคุณเป็น glitter อยู่นี้ power บวก5,000เกรด-1 glitter ตัวต่อไป Universal Angel เมื่อใบนี้ถูกทิ้งจากบนมือใน turn คุณ ถ้า van เป็น glitter counter blast 1จั่ว1ใบ ตัวต่อไปนี่เลย Pink Moth Girl Maple แต่ว่าเทคบน ไม่ต้อง glitter ก็ได้ auto drop zone นะเมื่อ van ของคุณที่มีเกรด3สูงกว่าลงสนามใน ride phase ถ้าเคย persona ใน turn นี้ และไม่มี Pink Moth Girl Maple บน rear guard สามารถ call ลง rear ได้ ถ้า call unit บวก5,000จนจบ turn นะครับ แว็บลืมอ่าน text glitter เทเกียทำงานเมื่อวันคุณเป็น glitter ที่มีเทเกียในชื่อการ์ดนะครับ auto rear guard แถวหลังเมื่อ unit ของ คุณที่อยู่แถวตั้งเดียวกับ unit นี้ stand คุณสามารถ stand unit นี้ <coughs> ถ้าทำ เมื่อจบ turn retire unit นี้นะจ๊ะ แล้วก็มีออเดอร์สำหรับสายนี้ด้วย เล่นได้ <coughs> ถ้าว่ามีเทเกียในชื่อการ์ด เมื่อการ์ดนี้เข้า order zone นะครับ counter blast 1จั่วการ์ด1ใบ Active Order Zone ถ้า van ของคุณเป็นเกรด3ที่มีเทเกียในชื่อการ์ดนำการ์ดใบนี้ลง drop zone และการ์ดเกรด3หรือสูงกว่าที่มีเทเกียในชื่อการ์ดจากบนมือหรือ มีชื่อแตกต่างกัน กับ vanguard ของคุณไม่เกิน1ใบ ride การ์ดนั้นในสภาพ stand นะจ๊ะนี่ <coughs> ต่อไปก็เป็น skill ที่ ใช้ได้กับใครก็ได้ แต่อยู่กับใครก็ดีหรือเปล่าเฮ้ บอกว่านำ unit เข้า soul ดูการ์ดหนึ่งใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ call การ์ดใบนั้นลง rear guard หรือทิ้งการ์ดใบนั้นนะครับ <coughs> จะเป็นเกรด3แล้วนะท่าทางจะใส่ยาก ต่อไปตอนนี้เวทมนต์แห่งการหมุนวนทานาลูลู เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit โจมตีขณะที่ถูก boost ถ้า damage zone คุณมีการ์ดที่คว่ำอยู่3ใบหรือมากกว่า โอ้เราเข้า soul แล้วหงาย dam ได้ด้วยตอนนี้ ต่อไปนะครับอัศวินแห่งการตัดแยกเทียรินนะบอกว่าเมื่อลงสนามในช่อง rear guard ถ้า clan ของ vanguard คุณ มีเพียง clan เดียว soul blast 1ทิ้งการ์ดจากบนมือคุณ1ใบเลือกการ์ดที่มี clan เพียง clan เดียวซึ่งเป็น clan เดียวกับ van ของคุณจาก drop zone 1ใบนำการ์ดใบนั้นขึ้นมือ ไปอัศวินแห่งการทุบทำลายเซดี้ครับ เมื่อสนามช่อง rear guard ด้วยค่า cost หรือความสามารถของการ์ดนะ counter blast 1จั่ว1ทีนี้บวก5,000จบ turn ล้ำแล้วเริ่มล้ำเส้นแล้ว ต่อไปครับอัศวินแห่งความหวังดูฟูคัต ลงบนเรือด้วยความสามารถหรือค่าคอเอ้ยค่าคอหรือความสามารถ ได้รับ boost ระบบ5,000ด้วย ไปครับ นี่ หนึ่ง เมื่อ boost ถ้า van เป็นเกรด3หรือสูงกว่า soul charge สามารถ soul charge ได้ ต่อไป เมื่อลงสนามบน rear guard ถ้าใน soul มีการ์ดเกรด3นำการ์ดเกรด3จากบนมือเข้า soul 1ใบจั่ว1อยู่นี้ เขาบอกว่านำการ์ดเกรด3อยู่นี้ power บวก5,000 ไงออเดอร์สุดแกร่ง <coughs> Counter blast หนึ่งเขาเล่นนะครับจั่วสอง เราก็เลือกมือสองใบ ในแต่ละใบที่เลือกถ้าการ์ดใบนั้นเป็นเกรดเท่ากับหรือต่ำกว่า vanguard call ลง rear ถ้าไม่ใช่ทิ้ง เดี๋ยวขอเคลียร์หน่อยดิ จั่วสองเลือกการ์ดจากมือสองใบ ในแต่ละใบที่เลือกอ๋อ โอเค แล้วก็มีการ์ด reprint มาสองใบนะครับ <coughs> ตอนนี้โกกาออน เมื่อเราบน rear guard เดี๋ยวให้ดูเทค ตัวที่ reprint นะครับ นี่นะครับ จากนี้ d-bt02 แล้วก็จาก DSS 01ก็ของสีเหลืองเท่านี้นะครับ <coughs> ต่อไปเดี๋ยวมาดูของสีแดงกันต่อ นี่เลยสีแดง โชโจโดจินะครับนี่ มานินจาโชโจโดจิสายใหม่เลย เขาบอกว่าครับ active ช่อง vanguard bind การ์ดที่มีนินจาในชื่อการ์ดจาก soul คุณ2ใบ เลือก rear guard ของคู่แข่ง2ช่อง bind การ์ดทั้งหมดบน rear guard ที่เลือกเหล่านั้น เมื่อจบ turn นั้นคู่แข่งนำการ์ดเหล่านั้นขึ้นมือตัวเอง ข้อ skill ที่2ครับ เมื่อ unit โจมตี vanguard counter blast หนึ่งนำ rear guard ของคุณเข้า soul 2ใบ เลือกการ์ดที่มีคำว่านินจาจาก bind zone คุณ1ใบ call การ์ดใบนั้นลง rear guard ถ้า van ของคู่แข่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่า unit ที่ถูก call นั้นได้รับ power บวก 10,000 จนจบ turn สีแดงมาแล้วสีเหลืองหลบไป จับขึ้นไปหน่อยขึ้นไปหน่อย แบ่งที่กันไม่ต้อง แย่งนี่แหละ <coughs> ก็ลายๆของโชโจโดจินะครับ ตัวเกรด2บอกว่าเมื่อลงสนามบนห้อง vanguard ดู5ใบบนสุดจากกองการ์ดเลือก normal unit ที่มีนินจาในชื่อการ์ดไม่เกิน2ใบแสดง การ์ดเหล่านั้น นำการ์ด1ใบจากที่แสดงเข้าสู่ soul และ call การ์ดที่เหลือลง rear guard สับกองการ์ดคุณ ตัวเกรด1ของโชโจโดจิ เมื่อลงสนาม vanguard ดูการ์ด5ใบสุดจากกองการ์ดคุณเลือก normal unit ที่มีนินจาในชื่อการ์ดไม่เกิน2ใบจากในนั้น แสดงการ์ดเหล่านั้นนำการ์ด1ใบจากที่แสดง เข้า soul และ bind การ์ดที่แสดง ที่เหลือ สับกองการ์ดคุณนะครับแล้วก็ Active Bind Zone ถ้ามันคุณเป็นเกรด1สูงกว่าที่มีนินจาในชื่อการ์ด soul blast 1 call การ์ดไปนี้ลงช่อง rear guard ได้ด้วย เฮ้ยเดี๋ยวนะลืม skill ล่างของพี่เกรด2บอกว่า bind zone ถ้า van คู่แข่งเกรด2หรือสูงกว่า soul blast 1 call นี้ลง rear guard ได้โอเค แล้วก็ตัวเริ่มนะครับ ถ้าเริ่มหลังจั่วหนึ่ง <coughs> ต่อไปเป็นตัว support ตัวนี้บอกว่าเมื่อลงสนามมัน rear guard ด้วยค่า cost หรือความสามารถของการ์ดถ้าแวนการ์ดมีทามายูระหรือโชโจโรจิได้ทั้งสองสายเลย soul blast หนึ่งจั่วหนึ่งใบถ้าใน turn นี้เคยมีการนำการ์ดของคุณจาก rear guard เข้าสู่ soul 2ใบหรือมากกว่าอยู่ในนี้บวก 10,000 เลย ต่อไปนะครับนี่ มังกรนินจาจาคูเมตสึนะ เมื่อลงสนามช่อง rear guard จาก bind zone บวก 5,000 จนจบ turn แล้วก็ บนช่อง rear guard เมื่อโจมตีถ้าเกิดเมื่อโจมตี soul blast หนึ่ง เลือกการ์ดจาก bind zone คู่แข่งหนึ่งใบนำการ์ดไปนั้นไปใต้กองการ์ดเจ้าของเตะกับกองเตะจากใบเข้ากอง ก็ต่อไปครับมังกรนินจาโคมะอาอุนนะเมื่อลงสนามช่อง rear guard จากบนมือ counter blast หนึ่งเลือกการ์ดจาก bind zone คู่แข่งหนึ่งใบ สามารถนำการ์ดไปนั้นไปใต้กองการ์ดคู่แข่งได้ถ้าคุณไม่นำการ์ดไปใต้กองการ์ด เลือกการ์ดอยู่หนึ่งที่มีคำว่านินจาในชื่อการ์ดจาก bind zone ไม่เกินหนึ่งใบที่มีเกรดเท่ากับหรือต่ำกว่าแวนการ์ดคุณ call การ์ดแล้วลง rear guard ครับไปต่อไปนะครับหวนคืนสู่นิพพาน สามารถเล่นการ์ดนี้ได้ถ้าวันคุณมีโชโจโรจิในชื่อการ์ดและคู่แข่ง เลือก rear guard ของตัวเองคนละหนึ่งช่องเอ้ยคุณและคู่แข่ง เลือก rear guard คนละหนึ่งช่อง ใบการ์ดที่บน rear guard ที่เลือกเหล่านั้นทั้งหมดเมื่อจบ turn แต่ละคนนำการ์ดที่ถูกบายด้วยความสามารถนี้ขึ้นมือตัวเองถ้าคุณ และคู่แข่ง บายการ์ดด้วยความสามารถนี้นำการ์ดไปนี้เข้าสู่ soul คุณ นี่ต่อไปกิตเตอร์มาแล้ว ลาลามินะครับร่างใหม่เกรดหนึ่งนะครับ เมื่อถูกส่งลำดับโซนจากใน soul คุณคารวัตหนึ่งของการนี้ลง rear guard แถวหลังในแถวตั้งเดียวกัน <coughs> ในแถว คอลง rear guard แถวหลังในแถวตั้งเดียวกับ unit ของคุณที่มีลิลิมิในชื่อการ์ดอยู่แถวหน้า <coughs> ส่วนลิลิมิก็จะสลับกันนะครับ ถ้าถูกส่งลงกับโซน แป๊บหนึ่งเผื่อการ์ดมันต่อกัน เอ๊ะน่าต่อ เหมือนจะไม่ต่อกันสักทีเดียวนะ แต่เทคมันจะสลับกันนะครับ ถ้าเกิดเป็นลิลิมิบอกว่า ถูกส่งลงโซนจาก โซนใน turn คุณ counter blast หนึ่ง call ลง rear guard แถวหลัง และแถวแต้มเดียวกับ unit ที่มี ลาลามิในชื่อการ์ดแถวหน้า แล้วก็ <coughs> ตัว text glitter ครับต้องติดทามายูระด้วย glitter ทามายูระเมื่อ จบการต่อสู้ที่ unit นี้ boost ถ้านำ rear guard ทั้งหมดของคุณที่อยู่ในแถวตั้งเดียวกับ unit นี้เข้า soul <coughs> ถ้าคุณนำไม่เคยขอโทษถ้าคุณนำการ์ดที่มีลิมิในชื่อการ์ดเข้าสู่ soul ด้วยความสามารถนี้เลือก unit ของคุณหนึ่งใบ บวก5,000จนจบ turn <coughs> ส่วนของลิลิมินะครับ บอกว่า เมื่อจบการต่อสู้ที่ boost นำ rear guard ทั้งหมดของคุณที่อยู่ในแถวตั้งเดียวกับ unit นี้เข้าสู่ soul ถ้านำการ์ดที่มีลามิในชื่อการ์ดเข้าสู่ soul ด้วยความสามารถนี้ ยังไม่เคย counter charge ใน turn นี้ soul blast หนึ่ง counter charge ได้นี่ <coughs> นี่มีกับลาลามิ ต่อไปครับ Thundercap บอกว่าลงสนามบน rear guard ถ้า van มี glitter soul charge <coughs> soul charge หนึ่ง แล้วมันบวก5,000จนจบ turn อุ้ยไอ้กล้องเขย่าเลย ไหนๆเขาเลื่อนเฟรมลงมาข้างล่างเลยแล้วกันนะ <coughs> อัศวินหอกแห่งเกตเจอจรัสริมสวิต เมื่อถูก retire จาก rear guard หรือ guardian ถ้า vanguard ของคุณเป็น glitter สามารถนำใบนี้เข้า soul ได้ว้าว มี glitter อีกแล้วฮิเบอร์เวิร์ดบอกว่า เมื่อการนี้ boost ให้ glitter อยู่ในนี้บวก5,000จนจบการต่อสู้นั้น แล้วก็มีออเดอร์ด้วย บอกว่าถ้า vanguard มีทามายูระในชื่อการ์ด soul blast สองเพื่อเล่นการ์ดใบนี้ เลือกการ์ดที่มี ลิมิในชื่อการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจาก drop zone และยู unit ที่มีลารามิ ไม่เกินหนึ่งใบจาก drop zone call การ์ดเหล่านั้นลงช่อง rear guard มีอีกหลายใบนะครับของสีแดง <coughs> คำสเตโก้ครับบอกว่าเมื่อโจมตี soul blast หนึ่ง คู่แข่งเลือกการ์ดสามใบจาก drop zone ตัวเองบายการ์ดเหล่านั้น ถ้าไม่ทำการบายสามใบ อยู่นี้ power บวก5เอ้ยบวก10,000จบการต่อสู้ครับ กระสุนพายุทรายซาดิส เมื่อลงสนามบนช่อง rear guard หรือเข้าสู่ guardian ถ้ามีจำนวน rear guard มากกว่าคู่แข่ง อยู่นี้บวก5,000แล้วก็ shield บวก5,000จนจบ turn แล้วก็ต่อไป Supplement Dragon เมื่อลงสนาม counter blast สองเลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งช่อง บายการ์ดเหล่านั้นบน rear guard ที่เลือกทั้งหมดนะครับ Static Lack Dragon ใน turn คุณเมื่อ unit ของคุณลงสนามบนช่อง rear guard ในแถวตั้งเดียวกับ unit นี้ unit ที่ลงสนามบวก5,000จนจบ turn โอ้ใช้ได้ โกเลมครับเมื่อลงสนามบน rear guard ถ้านำ normal unit จาก drop zone หนึ่งใบที่ มีชื่อเหมือนกับ unit ของคุณใบไหนก็ได้ไปใต้กองการ์ด unit นี้ power บวก5,000จนจบ turn แล้วก็ต่อไปนี้เป็นตัวที่ reprint นะครับ ของสีแดง reprint มาถึง6ตัวเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากตัวเกรด2นี้ก่อนเลย ตัวนี้ก็ตัวหงาย dam ครับ van ตี hit retire นี้จั่วการ์ด1ใบหงาย dam 1อีฐาน แล้วก็นี่ไดโนเสาร์ ตี hit retire จั่ว1เลือกการ์ดคู่แข่ง1ใบ retire นะครับ ตี hit retire ตี hit แล้ว retire อยู่ดีนี้อ่ะขยายไม่ชัดเจน ฮารัน อาดันเลสฮาดันเลสโซ ลงสนามบรรยากาศด้วยความสามารถหรือค่า cost ของ vanguard บวก10,000จนจบ turn ก่อนตรงนี้บอกว่าเมื่อลงสนามบนช่อง rear guard บวก5,000จนจบ turn ในขณะที่ทำการ ride จาก ride deck สามารถ ride ด้วยการนำนี้เข้า unit นี้เข้า soul แทนการเลือกการ์ดทิ้งการ์ดจากบนมือ ได้ด้วย
ตรงอยู่หลังกล่อง หลังกล่องไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนบ้าง ไอ้ตรงเงินเก็บมาหมด
แล้วก็ตัวนี้โอ้น่ารักด้วย นินจาปีศาจโฟกเทลนะครับเมื่อลงสนามบนช่อง rear guard สามารถ ดูการ์ด7ใบ บนสุดจากกองการ์ดถ้าดูเลือก normal unit ที่มีคำว่านินจาหรือ glitter จากในนั้นไม่เกิน1ใบ นำการ์ดเข้าสู่ soul แล้วสับกองการ์ดได้ แล้วก็นี่เลยดราก้อนมองโกโจเมื่อโจมตี
เจวางไว้หรือเปล่า
ฮิตในการที่ unit นี้ boost vanguard retire และหงาย dam
ไม่เอาแบบพลาสติกอะ
นี่ครับ reprint 6ใบนะฮะ ของสีแดง
แน่ใจนะ
ให้ดูอีกที
ดูว่าต้องหรือเปล่า
ก็ จบกันไปกับคลิปนี้นะครับรีวิว d-bt08-1 เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใน d-bt08-2 นี่ขีด1แล้วก็คลิปหน้าเจอขีด2ครับ ขอบคุณที่คนที่เข้ามาดูนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยไว้นะตรงนี้ด้วยคอมเมนต์กันอย่างสุภาพนะครับของละ150 บาทซื้อกันได้ทั้งช่องทางออนไลน์และหน้าร้านช่องทางออนไลน์ก็กดดูที่คำอธิบายใต้คลิปส่วนหน้าร้านก็แวะเข้ามาแล้วบอกว่าซื้อการ์ดแวนการ์ดหน่อยครับพี่วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ